สวย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู อุสตาซอุสตาซะห์และบุคลากรโรงเรียนสวนพญาวิทยาทุกท่าน และขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ผมนายยูซาฮิรอนเบอราเฮงประธานคณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบ จนผมได้ เรียนรู้สิ่งหลากหลาย วันนี้ ขอให้ประธานคนต่อไป สู้สุดใจ เพื่อพัฒนาสวนพระยา เนื่องในโอกาสวันสอบวันสุดท้าย และเป็นวันอำลาตำแหน่งของพี่ๆสภา นักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับแรกผมก็ต้องขอขอบคุณรองประธานทั้งสองคน และทีมสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคน ที่ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมทำมาด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข มาด้วยกัน ผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเพื่อนๆทุกคนได้ ผมเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอที่จะตอบแทนคุณความดีของพวกเราที่ได้ทำไว้ อินชาอัลลอฮ์ ในวันข้างหน้า และพวกเราทีมสภานักเรียนต้องขอขอบคุณเพื่อนๆชาวสวนพญาทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราในวันนั้น ถ้าพวกเราไม่มี หนึ่งพันหกสิบสาม เสียงในวันนั้นคงไม่มีพวกเราในวันนี้ พวกเราได้ทำงานสภานักเรียน ในปีการศึกษา
ไป อืม
ต้องขอขอบคุณ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู
อืม
อุสตาซ
Sedap.
อุสตาซะและบุคลากรโรงเรียนสวนพญาวิทยาทุกคน ที่คอยสนับสนุน พวกเราทีมสภานักเรียนที่คอยให้คำปรึกษาคำชี้แนะต่างๆในเรื่องของการทำงานสภานักเรียน
อืม
และ
อืม
ค่อย ให้คำแนะนำดีๆในการทำงานต่างๆถึงแม้ช่วงเวลา มันจะสั้น แต่ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดีที่สุด
อืมเยอะมาก
ในชีวิตผมที่ได้ทำงาน กับพวกเรา ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนพญาวิทยาทุกคนอีกครั้ง ทุกๆนโยบายทุกๆกิจกรรมที่พวกเราดำเนินการ เพื่อนๆชาวสวนพญาวิทยาให้ความร่วมมือมาโดยตลอดพวกเรา ไม่เคยเสียใจเลยที่ทำกิจกรรมดำเนินนโยบายต่างๆพวกเราทุกคนช่วย ให้ความร่วมมือ มาโดยตลอดพวกเราทีมสภานักเรียนก็ขอขอบคุณพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อไปนี้พวกเราทีมสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมสภาชุดใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถึงแม้งานนี้จะยากหน่อยจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้ และพวกเราในฐานะที่พี่สภาพร้อมที่จะให้คำปรึกษา แนวทางในการทำงานและพร้อมที่จะทำงาน กับพวกเรา จนถึงวินาทีสุดท้าย ของพี่ๆที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ สุดท้ายถ้าหากในการปฏิบัติงานของพี่ๆสภาปีห้าตลอดระยะเวลาทั้งปีมีอะไรผิดพลาดประการใดทำให้พวกเราไม่สบายใจรู้สึกหนักใจในการปฏิบัติงานของพี่ๆสภาผมเป็นตัวแทนของทีมสภาขอมาอัพและขอโทษพวกเราณที่นี้ด้วยนะครับ และผมเองก็ขอมาอัพทุกคนด้วยนะครับ หลังจากนี้ถึงแม้พี่ๆจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งถ้าหากพวกเราอยากจะขอช่วยสามารถทักพี่ๆบอกได้เลยนะครับ พี่ๆจะช่วยเหลือพวกเราเท่าที่ความสามารถของพี่ๆมีอินชาอัลลอฮ์ พวกเราทีมสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคตะวันฉายแสงยึดมั่นในความดีสามัคคีร่วมใจพฤติกรรมโปร่งใสพัฒนาสวนพญาวิทยาให้ยั่งยืนขอบคุณครับ